พี่น้องนี่เด้อ0444เลขก็ออก0444แตกสามตัวดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้เด้อค่ะ เด้อจะแม่นหมานคัก อันยายขายลอตเตอรี่ว่ามาเหมาซีซีแน่เพิ่นว่าให้มันเบิดงวดรถเพิ่นว่า ข้างล่างมันออกหยัง32บ่32มา ไปตำเล่าวต่อเด้อพี่น้องนี่แบตบ่ติดอันนี้ หมู่บ้านก็สตาร์ทอยู่เนาะ
เมื่อวานสตาร์ทอยู่
สร้างว่าแต่เนาะบ้านนี้พี่น้อง กำลัง เอาไปจอดพุ่นเนาะค่ะ สตาร์ทรถบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอาสงสัยจะได้เปลี่ยนใหม่บ้านนี้สิไปตำลาวต่อเด้พี่น้อง สิไปตำลาวต่อได้ยาสองนางมา ก็สิเอาเพิ่นไปสวนพุ่นละ ไปโรงลานพญานาคพุ่นละเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เบิกทรัพย์ก็บ่ได้ ฝันตำลาว ได้ตั้งใจว่า สิเอา เลขง่ายนี่ละ โอ้ย รถสตาร์ทบ่ติดแม่เจนุช <laughs> ว่าสิโอปอว่าสิไปเอาอันนั้นมาแม่ เบิ่งกล้องให้แม่เห็นข่อยบ่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ก่อนอื่นก็จังซี่จังซี่ตำไทยเนาะเจนุชเนาะ
ถูกถูก
โอ้ย เจนุชเจ้ากะ ซื้อบ่นี่ซี่ซี่นี่
ว้าย
อื้อ เจ้าซื้อบ่นี่
ก็มักอยู่เดะล่ะ
เจ้าเห็นข่อยบ่เจ้าตั้งกล้อง FC เห็นข่อยบ่
เห็นเห็นเห็น เห็นหมดเห็นหมด
ว่าอันให้เจนุชเบิ่งกล้องให้ โอ้ปัวว่าสิไปเอารถมาให้
เห็น
FC เบิ่ง อันไม่สตาร์ทบ่ติด
แต่ก็ติ
บ่แม่นแบตเบิดแล้วบ่พี่น้องบาดนี้
<laughs>
ไปซื้ออันมือสองเข้ามา ทะเบียนรถน่ะ710444นะคะ ไปตามลาวได้ แต่ว่าเบิกทรัพย์หันบ่ได้ลงไว้ในนี่044น่ะมีแต่อันไปจ้องทะเบียนรถเนาะเจนุชเนาะ
แม่น
มีแต่ไปถ่ายทะเบียนรถให้เบิ่งเพราะว่า FC ว่าขอดูทะเบียนรถหน่อยว่าซั่น
ไปกี้ไปถ่ายเพิ่นบ่ล่ะ ถ่ายมันบ่
อันถ่ายลง YouTube อยู่ว่าทะเบียนรถมีตัวใดแน่
อา
แต่บังเอิญว่าเบิกทรัพย์บ่ฝันเกี่ยว มีแต่ว่าเหตุการณ์แปลกคือ ยายอันนี้บ่เคยมาคุ้มซื้อลอตเตอรี่จักเที่ย
อ๋อเพิ่นเอาโชคมาให้เนาะ
ญาติเพิ่นเสีย แล้วเพิ่นก็เลยว่าซอยเนี่ยมันมีอยู่ ชุดละ10ใบ
บ่
ค่ะบัดนี้เจ้าของก็ไปดึงทางอื่นมาหลายแล้วลอตเตอรี่นะ
ป๊าด
ก็เลยบ่อยากซื้อเพิ่นโทรมาสามเที่ยสี่เที่ยเลยใจอ่อนซื้อ บาดมื้อเช้านี่มานั่งแต่ว่าก็ลงให้ FC อยู่เด้นี่เด้ บ่เห็นก็สิเงิดว่านี่
โอ้44เต็มเต็มเลย
เออ เห็นบ่
เห็น
เห็นสุอันบ่
เห็นสู่อันอยู่ เออเห็น
เบิกทรัพย์ก็เลยว่า ฟันไป30 94แล้วก็44อันนี้เป็นตัวรองเนาะ16 17 64นี่ตัวรอง ตัวรองนะคะ
อืม
ก็เลย44นี่อย่าลืมเด้อเบิกทรัพย์ว่าน่ะเพราะว่าซื้อรถมาใหม่ถ่ายมัน444 710 444เบิกทรัพย์ว่าสิลง044มันก็สิหลายเพราะว่ามาฝันเกี่ยวทะเบียนรถนี่ขี่รถวนอยู่3-4คืนคันตัด3ตรงมากกับ3หางแม่นบ่
อืม แม่น
คันสิใส่044อีกก็สิหลายคิดว่านะ ย่านเขาจมว่าเลขหลายเลยบ่ลงค่ะ บาดนี้ก็เลย มันมาออกเลขบน0444เนาะ044แหมมันออกแหม3ตัวพี่น้อง ดีใจน้ำผู้ที่ถือเด้อค่ะดีใจน้ำหลายๆผู้ติดตามเบิกทรัพย์เนาะจ้าเนาะ ค่ะกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เป็นกำลังใจให้เนาะผู้ใดจะโทรมา
บ่เห็น เดี๋ยว
ก็คือ 0928618214 นะคะ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้ ผู้ใดจะ โทรมาถามหรือว่า add ไลน์มาหาเบิกทรัพย์ก็ได้ทั้งเทื่อก็ add ไลน์เต็มก็พยายามแน่ทั้งเทื่อก็ได้ทั้งเทื่อก็บ่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเบอร์นะคะเบอร์ไลน์ ไลน์บ่ได้ก็โทรเนาะ 0หลายคนขอเบอร์โทร เบิกทรัพย์ว่าปู่เอ้ยย่าเอ้ยว่าซั่นได้ย่าสองนางมา พูดสององค์เนาะ ให้ถืกเด้อให้ลูกให้หลานให้ถืกเลขให้แตก3ตัวในเด้อว่าซั่น
ไม่ได้เบิกทรัพย์
เจ้าของพาบ่ได้ซื้อ 044แบตเบิดบ่
แบตหมด เออเสียเงิน
มันสิออก 44กับ04นี่ล่ะซั่นน่ะ
เออ
บาดนี้ก็เลยจักบาทละแบตหน่วยนึงอ่ะ
ไม่รู้ละ3-4 พันอยู่ป่ะ
ปะโตอีพ่ออีแม่แบตเตอรี่รถใหญ่น่ะ
ใช่
3-4 พัน
อืม
ประมาณพุ่นล่ะเนาะ
92
เออ FC ครับขอกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับเด้อเอาวันนี้ไปส้มตำลาวแซ่บๆกันเนาะวันนี้เนาะ
เพิ่นเข้ามาหลายอยู่เพิ่นเห็นรถแบตเบิดเพิ่นหนีเบิด <laughs> เพิ่นย่านได้ซอยเปลี่ยนแบตบ่ <laughs>
อย่าพึ่งหนี อย่าพึ่งหนี
เพิ่นย่านได้ซอยเปลี่ยนแบตเพิ่นฟ้าวหนีเพิ่นเห็นรถแบตเบิด
อย่าพึ่งหนีเด้ออย่าพึ่งหนีมาเอาตำลาวก่อน
ถือขับบ้านขับเมืองพี่น้องถือแล้วถืออีกว่าถือโพดถือโพดแท้
เออ
เอาผู้ใดอยากได้เบอร์โทร 0928618214 ถือคักถือแน่เสียใจน้ำเด้อผู้ใดบ่ได้ตามแต่ก็ดีใจน้ำผู้ที่ตามเบิกทรัพย์มาตลอดบ่ย่อท้อตามเล่าก็แตก3ตัวดูดูแตก4งวดแล้วเลขง่ายแตก2ตัวนี่ประจำ
แอน
ยังแต่3ตัวก็แตกงวดนี้เนาะ
เออ
0444เป็นทะเบียนรถ6ล้อ เบิกทรัพย์เอะใจแต่ขาไปเนาะ
เดี๋ยวไปถอดแบตกันเด้อเบิกทรัพย์เด้อ
เน้นให้สามหางคือไอ้ นี่ละถือว่าหยิบลอตเตอรี่ไว้อะ309444เน้นไว้สามหางคือระบายสีไว้คือตัวเน้นเด้อปานนั้นก็โทรมาถามอยู่ว่าเน้นตัวใดว่าซั่นเบิกทรัพย์เราเว้าดูว่าได้มันสิเคลื่อนเนาะจ้ะ
ครับ ดูให้หน่อยเด้อ
ให้เบิ่งในคลิปในอันนี้เอาเนาะจ้ะเนาะ
ถ่ายรูปกัน
ปวดตา
เก็บแบตกัน
บัดนี้ผู้ใดจะไปตำลาวนะจ้ะเดี๋ยวคัดตำลาวให้ก่อนลาวมื้อแลง สองทุ่มครึ่งผู้ใดสิไปผู้ใดมักเนาะ ผู้ใดมักกะ จัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ปวดตาหลายอัน เก่งเลขหลายเบิ่งแต่โทรศัพท์หลาย เมื่อใดก็ได้ ปวดตามันดันบ่เห็นหงเจ้าอย่าไปซูนจะเบิ่งซื่อๆยายมันสิไปปิดกล้องข่อยได้ FC สิได้เลขแล้วเบิด <laughs> เจนุชก็ได้ เจนุชกำลังเบิ่งงับเบิ่งงมอยู่เจนุชบ่เคยเบิ่งกล้องเนาะ
สาธุให้หวยเราอีกค่ะ
โอปอไปอันถอดแบตเตอรี่พี่น้อง นี่ละเดี๋ยวสิเน้นให้ไหมที่แรกเน้นให้หางเดียว บาดนี้สิเน้นให้ไหมเพราะว่าไปพ่ออัน อิหยังก็รถแบตเบิด ตามลาวคืนนี้ สองทุ่มครึ่งใครจะแก้มือขอให้ปังขอให้หมาน ย้ำเป็นแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามบ่มากกะพานเด้อพี่น้องป้องไป เอาให้โชคให้หมานการลงทุนมีความเสี่ยงมื้อนี้จะเน้นลาว สองทุ่มครึ่งตามลาวสองหางนะจ๊ะ สามหางนะจ๊ะไม่ใช่สองหาง สิมา ขอเงินข่อยเตเว่นแต่น้อ600ก็ได้แต่สิว่าอีแม่ข่อยเจ้าถือสามตัวแล้วเจ้าเปลี่ยนแบตให้ข่อยแน่สิว่าได้เนาะ
แม่น
รถหกล้อแบตเบิดแหม
โอ้เสียดายพี่ซื้อมันเป็นเนาะ
เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวตัวหกล้อแต่เนาะ ตามลาวนะคะคืนนี้
อ่อนๆอ่อนเด้
สองทุ่มครึ่งนะคะ เอาแม่
แบตมันอ่อน
เอาแม่เจ้าสิบ่ได้น้ำมูได้เจนุช ตำลาวสองทุ่มครึ่งนะคะ ตำไทยเนาะเนาะไปแล้วนะคะอย่าถามว่าได้หลายบอเน้นให้แค่สามหาง309444เมื่อเช้าก็ไล่สดอยู่นะคะเนาะแตกซาไส้บัดนี้สิไปตามลาว
<laughs>
อันผู้เพิ่นมีความอดทนเพิ่นก็เบิ่งจบคลิป ผู้บ่มีความอดทนเบิ่งบ่จบคลิปบ่ได้ซ้ำเนาะบางคนเพิ่นใจร้อนเพิ่นออกก่อน ตำลาวคืนนี้วิ่งสองนะคะใครเล่นเลขวิ่งวิ่งสอง 42 72 23 44 04 94ฟันไปที่23 44 04นะคะทะเบียนรถนะคะ แบตหมดค่ะ แบตหมดค่ะ
โอ้
ถามว่าฝันบ่บ่ฝันอย่าถามว่าเลขสามตัวเด้อเพราะว่าบ่ฝันนะคะ บ่ฝันได้บ่ให้เนาะจ้าเนาะฝันน่ะจังสิให้เด้อมันแตกสามตัวบ่หันฝันซื้อเด้เจนุชก็เลยให้บ่หันน่ะเนาะเนาะปังปังหมานหมานคืนนี้ สองทุ่มครึ่งฟันไปที่ 0423 44ค่ะ ตัวรอง 4272 วิ่ง 2ค่ะ 94 กัน อย่าลืม 94 เด้อ ยังไม่ออกที่ไหนเลย ฝันเด็กคักแน่ ฝันคักฝันแขนฝันว่าอันเพิ่นได้เลข94ว่าสั่นแขนคักแขนแน่ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม เห็นบ่ค่ะเจ๊
เห็นหมดเลย เห็นหมดทุกเครื่องอยู่
ถาม FC ว่า FC เห็นบ่
ฮะ
FC เห็นบ่ว่าสิ
FC เห็นบ่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย เจนุชคุ้มกล้องโอปอหัวสักน้ำหกล้อ
ฟัง <laughs>
โอ้ยผู้ใดโชคผู้ใดหมานข้อเสียงหน่อยค่ะ
โอ โอ้
เอาดีใจน้ำผู้สิถึกเนาะค่ะ เอาแบตเบิดพี่น้อง แบตเทียม
เบอร์โทร
เอาเพื่อมีเจ้าภาพใจดีเปลี่ยนแบตซอย 0928618214 นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ทักส่วนตัวได้เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เน้นในกลุ่มอยู่สามหาง เน้นแล้วเน้นอีก ยังบ่ถืออยู่พี่น้อง ยังมีคนบ่ถืออยู่ เน้นในสามหางเน้น้แล้วเน้นอีกในกลุ่มก็ได้
โอ ย
ในบ้านก็ได้ก็เลยถือกันแซวซะคันแม่นออกเลขล่างเนาะบ่
โอ้เนาะ
ขอโทษที่ค่ะ ขอโทษทีนะคะ จะเห็นเศรษฐีนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปเมามาซื้อหมองกับโลดซีซีลอตเตอรี่ฮะน่ะคือบ่ออกเลขล่างพุ่นนี่โอ้ยเลขเก่าคุยได้อยู่เด้
โอ้ ยเนาะ
เอาเบิ่งเด้อตามเล่ามักจังตามบ่มักกะพานเด้อตามเล่าข่อยละบ่มั่นใจเจนุชจะแม่นเห็นบ่เห็นวะนี่
เห็นเห็นเห็นหมดเลย เห็นทุกเครื่อง
เห็นข่อยบ่
เห็นตัวทุกเครื่องอะแหละ
<laughs> เห็นเลขบ่
เห็นเลขหมดอยู่ เห็นหมดหางของเครื่องนี่เห็นหมดทุกตัวล่ะเห็น
เห็นเบิดบ่แล้วค่อยให้เพิ่นจี้โอ้ยข่อยดีใจจนเสียงหลง
แม่น
ผู้ใดจะล่อตองวดพิมพ์ว่าล่อไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาหญ้าสองนางไปไว้สวน แล้วก็สิขอเพิ่นให้เพิ่นว่าเขาฝันคืนนี้เนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญ FC เพิ่นถือตามล่าวสามตัวเพิ่นกะร่วมบุญมาสร้างปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเบิกทรัพย์ก็ได้ได้องค์ย่าสองนางมาก่อน เดี๋ยวองค์ปู่สิตามมาที่หลังเนาะคืองบก็ยังบ่ทันพอองค์หนึ่งก็30,000 บาทเนาะค่ะเนาะ30,000 บาทต่อองค์หนึ่งคืออันเพิ่นนั่งเฮี้ยงกันนะแม่
บ่ค่ะ
สององค์เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
นั่งเฮี้ยงกันเป็นองค์ปู่องค์ย่ามันมาเด้อมื้อแลงเอาว่างไว้นี่ดีกว่าเนาะพี่น้องบ่ไว้ใจเจนุชว่าย่านเจนุชว่าบ่เห็นจะเห็น FC บ่
เพิ่นก็ไล่มาเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็บอกเลย
เออ เพิ่นก็
เพิ่นก็
เจนุชกับฝันเอาว่าน้ำเจนุชแน่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ฝันจังไหนก่อข่อยมาเฮ็ดคลิปเจ้าบ่ทันแม่เจ
โอ้ แม่นโอ้ยฝันว่าได้มีหยังกันกับผู้หญิงว่าซั่น งึดหลาย
เจ้าให้ตัวใดเขา
ให้44
โอ้เจนุชกระถือที่สัน
แม่น
จังไดจังไปมีหยังกันกับผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงน่ะ
เออ แม่น
โอ้ยบ่ได้ลงคลิปให้ค่ะแต่ไปเอาใบขับขี่มื้อนี่
แม่น
แต่ว่าก็ลงเอาใบขับขี่เนาะ ตามลาวคืนนี้จัดด่วนๆใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ